ขอสอบถามคุณหมอนะคะผู้ที่ทำบอลลูนเหมาะกับวิธีการส่ายไปมาของร่างกายไหมคะ
ครับ ออกครับคนไข้ที่หลังการทำบอลลูนของหลอดเลือดหัวใจ นะครับสิ่งหนึ่งนะครับในด้านการแพทย์จะต้องมีการฟื้นฟูความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหัวใจหลังการทำบอลลูนแล้วนะครับเพราะนั้นในช่วงแรกที่แผลยังไม่หายดีแล้วก็ประกอบกับหัวใจยังไม่แข็งแรงพอช่วงนั้นอาจจะให้พักผ่อน นะครับแต่พอพ้นไปประมาณสิบวันหรือสิบสี่วันสองอาทิตย์ไปแล้วเนี่ยถ้ามีการตัดไหมแล้วทุกอย่างดีขึ้นนะครับและสภาวะการทำงานหัวใจเริ่มทำงานได้ปกติดีการได้มีการออกกำลังขาด้วยการสั่นเคลื่อนไหวตัวนี้มีส่วนช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพของหัวใจได้เป็นอย่างดีนะครับนะฮะอันนี้ในภาษาแพทย์เราเรียกว่าเป็นตัว heart rehabilitation นะนะครับก็คือฟื้นสมรรถภาพของหัวใจการสั่นตัวนี้นะฮะจะให้ประโยชน์จากเรื่องการทำงานของหัวใจ กลับสู่ปกติซึ่งจะทำให้ความดันดีนะครับอันที่สองทำให้การเต้นหัวใจสม่ำเสมอก็จะมีผลทำให้ชีพจรต่างๆเนี่ยแข็งแรงนะฮะดีนะฮะแล้วก็อันที่สามการสูบฉีดเลือดที่ดี เลือดจะไปเลี้ยง ทั่วร่างกายสมองก็จะได้รับเลือดที่ดีส่วนข้างล่างของขาก็รับเลือดที่ดีเพราะฉะนั้นการสั่นตัวนี้มันจึงเป็นตัวช่วยและทำให้หัวใจแข็งแรงและปัญหาที่จะเกิดกับบอลลูนในอนาคตก็จะเกิดน้อยลงปัญหาที่จะเกิดกับเส้นเลือดเส้นอื่นก็จะลดน้อยลงอันนี้สำคัญมากฮะช่วยได้อย่างแน่นอนนะครับขอบคุณนะครับ